สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับผม เวลานี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกา กว่าๆตอนเย็นนะครับผม ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนข้าพเจ้าได้มีโอกาสเดินทางมา ทำธุระงานที่กรุงเทพก็เลย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับขึ้น ทางเหนือนะครับก็เลย ถือโอกาสเก็บภาพมาบันทึก เกี่ยวกับ สภาพ ว่า กรุงเทพ เปลี่ยนแปลงเป็นขนาดไหนแล้วนะครับผม และเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็คือจะสังเกตได้ว่า รถกำลัง เนืองแน่นกันมากนะครับผม เกือบจะทุกคันดูเหมือนจะมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ นะครับ ก็ <coughs> ระยะทางจากนี้ไปอีกยาวไกลนะครับประมาณ 600-700 กิโลเมตรนะครับกว่าจะถึงเชียงใหม่นะครับผม ก็รถ ทั้งหลายเหล่านี้ ระหว่างวิ่งก็จะ ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักแต่อาจจะกระจายไปตามระหว่างทางบ้าง อันนี้จะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้กรุงเทพมีการพัฒนาและมีการ เปลี่ยนแปลงไปอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผม การคมนาคมต่างๆก็สะดวกมากขึ้น ถนนหนทางก็ มีการสลับซับซ้อนกัน มากมายนะครับผม ตรงฝั่งขวานี้คือฝั่ง กับ ฝั่งขวาที่ท่านเห็นเป็นตึกสูงๆเนี่ยคือฝั่ง ของสนามบินดอนเมืองนะครับผม ก็เกือบจะถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับผม ถนนเส้นนี้ ถนนสายนี้ก็คือถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ อยู่ในเขตดอนเมืองนะครับผม รถเยอะมากเลยครับผม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ รถจะเบียดแล้วก็แออัดกันมากนะครับผม จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เวลา และต้อง กินเวลาพอสมควร มันจะไปที่ไหนก็ต้องเตรียมเวลาไว้ล่วงหน้าอย่างน้อยๆเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะถึงเป้าหมายได้นะครับผม ถ้ามัน ใช้เวลา10 กว่า 20 นาที เหมือนทาง ต่างจังหวัดนี้ ไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาอย่างนั้นได้เลยต้องเผื่อเวลาไว้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงโน้นน่ะถึงจะถึงนะครับผม อันนี้เข้าสู่ ตรงถนนเขาเรียกว่า ถนน คอขวดนะครับผม คอขวดท่านนึกภาพว่า คอขวดขวด แม่โขงหรือประมาณ ขวดอะไรที่เป็นเหมือนขวดแม่โขงขวดน้ำปลายาวๆนั่นแหละ อันนี้ถนนมันจะบีบเหมือนคอขวดนะครับเขาก็เรียกว่าถนนคอขวดนะครับผม ซึ่งจะทำให้รถ วิ่งมาไกลเนี่ยจะ เยอะแต่พอมาถึงตรงจุดนี้ ถนนมันจะบีบเข้ามาเหมือนคอขวดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ รถหรือการจราจรเนี่ย เบียดกันแล้วก็แออัดมากขึ้นหรือทำให้รถติดแน่นกันมากขึ้นนะครับผม ทำให้รถเคลื่อนตัวช้าลงนะครับผม ก็ถึงเป้าหมายก็จะช้าลงไปด้วยนะครับผม ถนนเส้นนี้ข้าพเจ้าเองก็ ผ่านมาบ่อยแล้วก็ ใช้ชีวิตมา นานพอสมควรนะครับก็ จะรู้จัก ลักษณะพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับผม โอเคนะครับ ขอจบ การบันทึกภาพแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ช่วยติดตาม รายการนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ